สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube และก็พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม การเขียนภาพนะครับ วาดภาพด้วยโปรแกรม computer powerpoint นะครับ มันก็จะมีเคล็ดลับบางอย่างนะครับที่สามารถที่จะเรียนรู้กันได้ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การใช้โปรแกรม powerpoint ง่ายๆนะครับ วาดภาพชนบทนะครับ แล้วก็มีเทคนิคอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างตามมานะครับ ติดตามชมดูนะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come when there's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me.
With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you.
ครับหลังจากนี้เราจะทำให้ รถทั้งห้าคันนี้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ เราก็กดคลุมดำ ทั้งห้าคันนะครับ control control ไว้แล้วก็กดนะครับ เมื่อเราเลือก ทั้งห้าคันแล้วเราก็ไปที่ ภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหว หลังจากเรากดภาพเคลื่อนไหวแล้วเราก็จะไปที่ เพิ่ม ภาพ เคลื่อนไหวนะครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหว หลังจากนั้นก็มาท้ายที่สุดเลยนะครับลงมาข้างล่าง แล้วก็กดที่เส้นทางการเคลื่อนไหว เพิ่มเติมนะครับกด พอกดแล้วก็จะไปที่ มันจะโผล่หน้าตรงนี้กด ไปที่ขวานะครับเราจะเอารถไปทางขวานะครับ กดปื๊ด แล้วก็ ตกลงนะครับกดตกลง พอกดตกลงแล้ว เราจะเห็นศรแดงๆนะครับกับหลังหันมาทางนี้นะ เพราะ มันมันมาจากมันจะไปทางขวานะครับเสร็จแล้วเรา จะเอาไปทางซ้ายนะครับเราก็เปลี่ยนศรตรงนี้นะครับกดให้มันเป็นรูป ศรแล้วก็ แล้วก็หันไปทางซ้ายนะครับหันไปทางทางตึกสีฟ้านะครับ ให้เลยไปนะครับให้เลยไป เพราะเราจะทำให้รถมันวิ่งเลยหายไปเลยนะครับ ทั้ง ห้าคันเราก็เปลี่ยนทิศทางตรงนี้หมดนะครับเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทางนะกด กดซ้ายแล้วก็ ลากไปทางซ้ายนะครับ ทุกคันเราก็จะกดเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากที่เรา ย้ายศร ทิศทางของรถหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทดลองดูว่ารถมันจะแล่นไปแล้วก็ หายไปในที่สุดนะครับแล่นไปตามถนนนะครับ ครับหลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราได้ ทิศทางของรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ทดลองดูว่ารถมันจะแล่นแล้วก็หายไปหรือไม่นะครับ การทดลองเราก็ไปกดตรงที่ การนำเสนอผลงานตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ การนำเสนอ ภาพนิ่งนะครับเรากดเลยปื๊ดนะฮะ แล้วก็เราก็นำเมาส์มาวางตรง ภาพตรงนี้นะครับแล้วก็กด ปื๊ด วิ่งไปหมดเลยนะครับ ทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเมาส์มาวางแล้วก็กด ปื๊ดเรียบร้อยนะครับ ครับก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับความสุขนะครับความสุขความเพลิดเพลินนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ